คุณอาจเคยเห็นข้อความเหล่านี้ตามโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือสื่อต่างๆ และคุณเคยสงสัยไหม ทำไมเลือดยังขาดแคลน ทั้งๆที่มีการรับบริจาคเลือดทุกวัน เลือดกลับยังไม่เพียงพอต่อความต้องการ ความเป็นจริงคือ เลือดที่บริจาคมีอายุ 21-41 วัน แต่เลือดที่ได้รับบริจาคมานั้นไม่เคยมีโอกาสหมดอายุเลย เลือดที่รับบริจาคเข้ามาจะถูกนำไปใช้อย่างรวดเร็ว เพราะความต้องการของผู้ป่วยที่ต้องการใช้เลือดในการรักษานั้นยังมีอยู่เป็นจำนวนมาก กล่าวคือ 77% ของเลือดที่ได้รับบริจาคเข้ามาจะถูกนำไปใช้เพื่อทดแทนในภาวะสูญเสียโลหิต เช่น อุบัติเหตุ การผ่าตัด โรคกระเพาะอาหาร การคลอดบุตร ส่วนอีก 23% จะนำเลือดไปใช้รักษาเฉพาะโรค เช่น โรคโลหิตจางทาลัสซีเมีย เกล็ดโลหิตต่ำ ฮีโมฟีเลีย กาชาดต้องหาเลือดให้ได้อย่างน้อย 1,500 ถุงต่อวัน จึงจะเพียงพอต่อความต้องการ ซึ่งคนหนึ่งคนสามารถบริจาคเลือดได้ปีละ 2-3 ครั้ง ถ้าหากทุกคนร่วมกันบริจาคเลือดเป็นประจำแล้ว จะช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนเลือดได้ แต่ผู้บริจาคส่วนใหญ่ 60% เป็นผู้บริจาคไม่ประจำ ส่วนผู้บริจาคประจำทุกๆ 3 เดือนนั้น มีเพียง 40% การบริจาคเลือด 1 ครั้ง อาจช่วยได้ถึง 3 ชีวิต ดังนั้นคุณสามารถช่วยหลายชีวิตได้ เพียงแค่ร่วมบริจาคเลือดเป็นประจำทุกๆ 3 เดือน ให้เลือด ให้ความหวัง ให้พลังต่อชีวิต